อีกหน่อยอีก
เรื่องสภาพนะคะ หลังจากโดนเหวี่ยงลงน้ำนะคะหันหน้าหันหน้าสู่กล้องก่อนค่ะ
อีกรอบนึง
ไม่เอา อีนนท์มันมา ไม่เอานอนมันกูไว้นะไม่เป็นอย่าทำนะ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ก็รู้สึกคือดูจากสภาพซีนี่
หันหน้าค่ะหันหน้าสู่กล้องค่ะ บอกบอกกล้อง บอกกล้องค่ะความรู้สึกเป็นไงคะตอนนี้
แสบตาเค็มมากไม่เอาไม่เอา
โอเค
ไม่เอา
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย